โอ้โหเดอะแป๊ะสุนมาแล้วจ้า กับเมนูรับปีใหม่กับไก่ต้มน้ำปลา ทำยังไงให้หนังตึงให้เนื้อนุ่มเราไปดูกันเลยไปมาแล้วบะหมี่ทำมือครับนูโดลสูตรต้นตำรับ70 ปีทำสดใหม่ทุกออเดอร์ไข่ไก่เน้นๆเส้นเหนียวนุ่มไม่เหมือนใครรับรองความเด้งสู้ปากราคา125 บาทส่งฟรีทั่วประเทศสนใจบะหมี่ทำมือทักมาที่เพจเดอะแป๊ะสุน Official หรือกดมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย และนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดในการทำไก่ต้มน้ำปลาในวันนี้เตรียมตัวจดกันให้ดีๆนะจ๊ะ เอาละครับถ้าเราพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มทำเมนูรับปีใหม่กับไก่
ไอ้อย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำ
อีกแล้วสงสัยอีกแล้วเอาว่าไงว่ามา
ทำไมต้องเป็น ทำไมต้องเป็นเมนู ต้มอะไรนะแม่ต้มตีนไก่ต้ม
เมนูรับปีใหม่
เออรับปีใหม่ไก่ต้มน้ำปลาด้วยอ่ะ
อ๋อคือมันอย่างนี้ครับมันมีเหตุผลนี้คุณผู้ชมเป็นเหตุผลที่แถไหมก็คือมันเป็นปีใหม่ไง
อ่ะฮะ
มันก็เลยต้องลงทุนมันก็ต้องตามด้วยไก่ไงเมนูปีใหม่ไก่ต้มน้ำปลามันเข้ากัน
โหแถถลอกไปแล้วเนี่ย
แถไหมแถไหมแต่จริงๆแล้วคืออยากทำเมนูนี้ให้เมียกินรับปีใหม่ไงเพราะว่ากินไก่แล้วมันจะเป็นเกาไง
อ๋อ เอาอย่างนี้ก็ฆาตกรรมแม่ชัดๆเลยนี่
ไม่ใช่เป็นเกาเการักตัวเองไงเป็นไงเป็นไงหวานไหมหวานไหม
อ๋อ นี่เหมือนจริงๆแล้ววางแผนฆาตกรรมแม่ชัดเนี่ยโอ้โหแถไปเรื่อยอะเราอะ
เฮ้ยไม่ใช่สิ เราเการักตัวเองนะแหมเมนูปีใหม่เอานะนอกเรื่องเดี๋ยวคุณผู้ชมเบื่อคุณผู้ชมนี่นะผมเตรียมเขาเรียกอะไรวะ
อ๋อ โอเคโอเค ตะไคร้
ตะไคร้
โอ้โหตายแล้ว
เนี่ยเห็นไหมถามซะจนงงไปหมดแล้ว
เลอะเลือนหมดแล้วเราอะไปหมดละ
มันมีตะไคร้นะซึ่งผมบุบไว้แล้วอันดับแรกนะเราตะไคร้อะลองไว้ที่ ก้นหม้อก่อนนะก้นหม้อนี่สลับไปสลับมาอย่างนี้ก็ได้เขาจะได้ มันไม่ติดหม้อไงไม่ติดหม้อไง มันจะสลับกันอย่างนี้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 ก็ได้นี่วางอย่างนี้วางอย่างนี้นี่เห็นไหมเพื่อที่เราจะไม่ให้ไก่เนี่ยติดก้นหม้อนะบางคนถามว่า มีวิธีไม่ให้ติดก้นหม้อด้วยรู้ไหมทำไง
ทำไงอะ
ใช้กระทะทำไงจะไม่ติดก้นหม้อแห่
อ๋อไปติดกระทะแทนอ๋อ
ติดกระทะแทน แล้วนี่ก็กระเทียมผมก็บุบไปแล้วเหมือนกันนะ เราก็ใส่ลงไปเลยไปที่ก้นหม้อนะครับใส่ไปทั่วๆเลยเห็นไหมเมนูนี้ง่ายนะครับคุณผู้ชมนี่ทำเอาก็ร้านแป๊ะสุนก็ทำอะไรก็ง่ายๆอยู่แล้วนะครับแต่ใจไม่ง่ายนะแหมแต่ทำเมนูง่ายๆเพราะว่าชีวิตประจำวันต้องขายก๋วยเตี๋ยวไงมามัวประดิษฐ์ประดอยมันไม่ไหวไม่ไหวเอาละคุณผู้ชมเราใส่ตรงนี้นะนี่เราใส่ทุกอย่างที่มีเลยรากผักชีเราก็ใส่ไปเลยเห็นไหมง่ายไหมคุณผู้ชมนี่เรียงไปเลยเรียงไปเลยแล้วก็ขิงทุกอย่างที่เราใส่ระบุไปแล้วนะเอาละพอเราใส่ไปแล้วใช่ไหมครับรองพื้นมันนะแล้วเราก็เอาไก่เนี่ยนะครับนี่ไก่นี่
เห็นง่ายทุกเมนูอะ อ๋อ
วางเรียงลงไปเลยนี่ 1สะโพก2สะโพกนี่วางเรียงไปเลยอย่าให้เขาติดนี่นะวางอยู่บนนี้3สะโพกวางเขาให้ดีๆบางคนถามว่าเป็นสูตรหรือเปล่าทำไมขาขวา6ขาซ้าย1 <laughs> มันเป็นเคล็ดลับไงคุณผู้ชมอยากจะให้อร่อยนะ
เคล็ดลับความอร่อยเหรอเนี่ย
เจอเคล็ดลับเลยต้องใช้ขาขวา3ขาซ้าย1จริงไม่ใช่อะไรหยิบผิด
เอา
<laughs> หยิบข้างผิดมาอันนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับมันอร่อยทุกขานั่นแหละโอเคแล้วเติมตรงนี้เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่เหลือเศษใบเตยหน่อยเราก็ใส่ลงไปแล้วเราก็เติมน้ำได้เลยนะครับเติมน้ำไม่ต้องเยอะมากนะเอาแค่พอท่วมตัวเนื้อไก่ท่วมสะโพกไก่นะครับนี่ใส่น้ำลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวแหมใช้มือรู้สึกมันจะน้อยแต่มันเห็นไหมมันยังไม่จมดีนะเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาเติมอีกสักนิดนึง โอเคน้ำมาแล้วก็ประมาณเนี้ย2 ลิตรอันนี้ก็ใส่ให้มัน ท่วมไก่ท่วมไก่ท่วมสะโพกไก่ อึ๊บโอเคโอเคท่วมแล้วใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็เติมน้ำปลาตรงนี้ผมเตรียมไว้9ช้อนโต๊ะบางคนอาจจะถามว่าไก่ต้มน้ำปลามันจะเค็มใช่ไหมไม่ใช่แต่เราเอาน้ำปลาเป็นหลักนี่9ช้อนเราใส่ลงไปเลยนะครับ9ช้อนโต๊ะนี่ แล้วเราก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวเนี่ยความเค็มเขาจะไม่ค่อยมากเท่าน้ำปลาแต่เขาจะให้ความหอมเพราะนั้นเราใส่ไปตรงนี้อีกประมาณ6ช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลยนะครับนี่ซีอิ๊วขาว
อ๋อตอนแรกนึกว่าไก่ต้มน้ำปลาใส่แต่น้ำปลาเนี่ย
ใส่น้ำปลาเนี่ยคนก็จะเข้าใจแบบนี้ไงอุ้ยหูใส่ต้มน้ำปลามันคงจะเค็มมากเลยไม่ใช่เขาต้องมีการปรุงรสแล้วเราก็ตามด้วยนี่น้ำตาลปี๊บสักประมาณ1ช้อนโต๊ะเห็นไหมคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกเวลาเราทำกับข้าวเนาะ เนี่ยมันก็จะสัดส่วนมันก็จะบอกเลย เค็ม9แล้วก็มีซีอิ๊วขาว6และนี้1มันก็จะมีติดหวานเล็กน้อยอันนี้เราก็แต่งสีเขาด้วยซีอิ๊วหวานนะครับเห็นไหมคือให้สีเขามีสีขึ้นมาหน่อยนี่แต่งสีเขาได้เลยเสียดายเสียดาย นี่แต่งสีแต่งสีนะครับชอบให้มันบางคนชอบสีแบบเป็นพะโล้เลยนะสีเข้มๆก็เติมมากกว่านี้ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะอันนี้ไม่มีตายตัวแล้วแต่ชอบเอาละเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเติมทุกอย่างหมดแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปจัดจานกัน
อ้าว
<laughs> ไม่ใช่ต้มก่อนเราจะต้มเขาด้วยไฟแรงนะครับเปิดไฟ โอเคเราเปิดไฟเขาด้วยไฟแรงก่อนให้ เขาเดือดขึ้นมานะครับนี่แล้วเราก็ทำการปิดฝา ตรงนี้น่าจะมีประมาณสัก 15-20 นาทีเดี๋ยวอีกสัก 15-20 นาทีเรามาดูกันครับเอาละครับคุณผู้ชม 20 นาทีผ่านไปเอาแล้วนี่ครับเดือดแล้วนี่เราจะรอให้เขาเดือดแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็ทำการ ช้อนพวกคราบเลือดนะครับเนี่ยช้อนฟองเขานะ ช้อนขึ้นมานะครับนี่ช้อนออกมานะครับนี่เลยเห็นไหมช้อนน้ำมันพวกน้ำมันนะครับพวกคราบของไขกระดูกเขานะครับนี่ช้อนออกมา นะน้ำเขาจะได้ใสๆนะครับนี่คุณผู้ชมหอมอ่ะ ได้กลิ่น ตะไคร้ ใบเตยนะครับ กลิ่นกระเทียมหมูหอมว่ะ รับรองวันนี้เมียผมจะต้องดีใจแน่ๆนี่ได้ทาน ไก่ต้มน้ำปลา เมนูปีใหม่ไก่ต้มน้ำปลา เราพยายามช้อนฟองกันฟองกับเลือดเนี่ยเขาก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องค่อยๆหมั่นช้อนเขา นะครับพอถึงตรงนี้แล้วนะครับเราก็ทำการเบาไฟเขาให้เขาเป็นไฟอ่อนนะ หลักการคือเราจะต้มให้เขาเดือดปุ๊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 ดนะครับตรงเนี้ย ใช้เวลาอีก 40 ถึง 60 นาทีเมนูนี้ไม่ยุ่งยากครับคุณผู้ชมแต่รอนานสักนิดนึงเพราะนั้นขั้นตอนแรกรอเขาอีก 40 นาทีนะครับแต่ ไม่ได้เหงาแน่นอนเพราะผมจะทำการโขลกน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ไว้กินกับไก่ต้มน้ำปลานะครับ อันดับแรกเราหยิบครกขึ้นมาก่อน นี่บางคน มีคนถามว่าทำไมเอาครกวางไว้ถ้าหมิ่นเอาไว้ถ้าหมิ่นโต๊ะใช่เดี๋ยวตกใส่ขาขาหักเลยนะผมก็บอกว่าตรงนี้มันเป็นโครงเหล็กนะครับนี่มันจะไม่ดังเอาละอันดับแรก พริก พริกที่ไหนเราพริกอยู่นี่นะครับพริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะครับใส่ไปตามชอบนะครับเอาหมดเลยไหมกระเทียมกับรากผักชีใส่หมดเลยใส่กระเทียมกับรากผักชีลงไปก่อนแล้วเราก็ทำการโขลกเขานะครับเอาละ โอ้โหโขลกเขานะให้แหลกเลยนะครับนี่เอาละครับพอตรงนี้มันเริ่มแหลกนะแล้วเราก็ตามไปด้วยพริก เอาหมดเลยนะตากล้องหมดเลยหมดเลยหมดเลย รับรองแซ่บแน่นอนนะครับเอาละแล้วเราก็ทำการ กลัวพริกเข้าตามากเลย พอถึงตรงนี้นะ เราก็ทำการใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บเนี่ยแค่1ช้อนเท่านั้นนะครับนี่เราใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยครับน้ำตาลปี๊บ มันน้ำตาลปี๊บเขาจะแข็งนะเราก็โขลกให้เขา เข้ากับ พริกกระเทียมตรงนี้นะครับเอาละพอพริกกระเทียมแหลกดีแล้วนะวันนี้ผมทำสัดส่วนเนี่ยก็คือน้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะแล้วก็มะนาว2ช้อนโต๊ะส่วนน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับนี่สัดส่วนนี้2 2 1แต่ถ้าใครชอบให้มันหวานนำก็เพิ่มได้นะครับ ไม่ได้ผิดอะไรเลยเอาละคลุกเคล้าเขา นี่เห็นไหมขณะที่เรารอเขาเนี่ยนะครับ เราก็มาตำน้ำจิ้มตรงนี้ น้ำลายไหล เดี๋ยวเราชิมเขาสักเล็กน้อยนะครับเราชิมเขา เอาละดูซิว่าเป็นไง นิดเดียว เค็มๆเปรี้ยวๆหวานน้อยมาก เพราะว่าผมใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลปี๊บแค่ช้อนเดียวถือว่าถ้าคนชอบ เปรี้ยวเค็มก็ถือว่าโอเคนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาละเสร็จแล้วเราก็ตักเขาใส่ถ้วยนะครับ เตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้แซ่บจัดจ้านอย่าบอกใครอึ๊บ หนักคกหนัก เอาละเรียบร้อยน้ำจิ้มก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเรารอไก่เขานะครับให้ไก่เขาได้ที่ให้หนังเขาตึงเนื้อเขานุ่มเอาละอีกสัก40นาทีเรามาเจอกันครับคุณผู้ชมครับ20นาทีผ่านไปเรามาดูผลงานกันก่อนนะ โอ้ยคุณผู้ชมหอมมากหอมมากๆเลยนะครับ ช่วงจังหวะนี้นะครับเราก็ดูนะถ้าเขามีฟองมีคราบเราก็ช้อนเขานะครับเนี่ยแต่ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะช้อนไปหมดแล้วไม่ค่อยมีแล้วนะครับนี่มีมันๆอะไรก็ช้อนขึ้นมาเอาละทีนี้เนื่องจากเรา ต้มไก่เขาด้วยท่านี้ใช่ไหมครับ ด้านบนเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มีสีสันที่สวยงามเราพลิกเขา เบาๆมือนะครับนี่เดี๋ยวหนังเขาจะขาดนี่ ปั๊บนี่เห็นไหมนี่พลิกไก่เขา ปั๊บให้เอาหนังลงไปบ้างนะครับหนังเขาจะได้มีสีที่เข้มขึ้น นี่เพราะเรา เอาข้างล่างลงอันนี้เราเอาข้างบนลงไปมั่งเอาละครับคุณผู้ชมเราอุ่นด้วยไฟอ่อนนะ อีกสัก 10 ถึง 20 นาทีเรามาดูกันครับ คุณผู้ชมครับครบ 40 นาทีแล้วสิริรวมแล้วการต้ม ไก่ต้มน้ำปลาในครั้งนี้ก็ใช้เวลาไป1 ชั่วโมงพอดีเลยนะเอาล่ะคุณผู้ชม หอมหอมจริงๆบางคนถามว่าใช้ไก่ทั้งตัวได้ไหมใช้ปีกได้ไหมใช้น่องได้หมดเลยชอบส่วนไหนก็ใช้ส่วนนั้นนะครับนี่ผมชอบสะโพกผมก็ใช้สะโพกนะเอาละเราพลิกกลับขึ้นมาเป็นไงคุณผู้ชมนี่หนังยังเต่งตึง เหมือนสาววัย รุ่นเลยเห็นไหมนี่สวยไหมครับเอาละ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกัน เสร็จแล้วครับกับเมนูรับปีใหม่ไก่ต้มน้ำปลาคุณผู้ชมดูเป็นไงหนังตึงเห็นไหมครับหนังตึงแล้วก็เนื้อต้องนุ่มด้วยนะไก่ต้มน้ำปลาเอาละ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่าลงมือชิมอันดับแรกเราลองชิมน้ำดูก่อนเนาะนี่บางคนคิดว่าไก่ต้มน้ำปลาน้ำก็จะต้องเค็มปึ๊ดเลยใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่นี่ดูน้ำ มีเค็มแหละครับมันจะมีเค็มนะแล้วก็ มีติดหอมๆเค็มๆนิดหน่อยแล้วก็มีหวานแทบจะไม่รู้สึกนะครับคือมันต้องมีน้ำด้วยนะเพราะว่าเวลาเราทานกับข้าวนะครับเราเอาไว้แปะแปะแปะข้าวไงให้คล่องคลอคล่องคลอเอาละ ต้องลองชิมเนื้อนะนี่คุณผู้ชมนี่ โจ๊ะโอ้โหนุ่มนุ่มนุ่มนี่เลยนี่เลยนี่ นี่นี่ นี่เนื้อนุ่มไหมนี่ เนื้อนุ่มๆแบบนี้ก็ต้องนี่ครับคุณผู้ชมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆกันไปเลยหลุดหลุดหลุด นี่นี่ รอคอยมานาน หลังปีใหม่ได้ทานอะไรที่มันแซ่บๆชุ่มชื่นหัวใจนะเอาละ ไก่นุ่ม นุ่มเลยนุ่มเนี่ยต้มประมาณ60นาที กำลังดีเลยหรือถ้าใครจะชอบแบบเปื่อยๆเลยก็สัก80นาทีก็ได้แต่ผมว่า60นาทีเนี่ย กำลังดีนะครับมันอยู่ที่ไก่ของคุณผู้ชมด้วยนะว่าจะตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่แต่ว่าสำหรับผม กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาตินี้นะเปรี้ยวเปรี้ยวนำแล้วก็มีเค็มแล้วก็มีเผ็ด ถือว่าแซ่บจัดจ้านฉลองกับปี67เนี่ยได้กับข้าวอร่อยๆทำให้ชีวิตชุ่มชื่นอ้าว ลืมไปฝากบอกนะครับ12 มกรานะวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ12 มกราคม 2 ทุ่มเจอผมได้ในช่อง Workpoint นะครับในรายการ Who is My Chef โต๊ะนี้มีจองนะ ไปเชียร์กันหน่อยนะ Workpoint เขาจะได้จ้างต่อนะครับเอาละสำหรับวันนี้ก็ต้องอายุวันโนสุขขังพลังลาแล้วจ้า